You. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
ได้โทรศัพท์นะมาดาม
Happy birthday to
ฮะ
you.
เป่าเค้กอยู่
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
เป่าตบมือ ตบมือตบมือ
ได้โทรศัพท์แม่นะอยู่เลย
แม่มา
เอาเทียนออกไปนะ กินได้เลย
มาดามเอาโทรศัพท์แม่ไปไว้ไหนฮะ
กินได้เลย
เออว่าเอา
เอาเทียนออกไหม
เบอร์
โอ้ย
เอา
ก็ได้
กินได้เลย
แล้วถือเกม
เอาเทียนออกเลย
ดูเกมไหม
ทำไม
มันคือบ่ปากใส่โทรศัพท์แม่
จะได้หอน
อยู่หม่องใด
ในห้องไผ
จะได้บ้า
บ่แมน
บ้าดูดู
ยวน
ดูดี
ถึงเตียงนะแม่
ไม่ต้องเสียงหม่องใด
พอแล้ว กินได้แล้ว
มันต้องกิน
เค้กก้อนเดียวเป่าดูแท้
มาดูเด้อ
เป่าดูตัว